สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Bebe Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะมาม่าตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเพิ่งไปเจอที่ท็อปมานะบีไม่แน่ใจว่ามันมีมานานหรือยังนะมาม่าตัวนี้นะคะ แต่ว่าบีเพิ่งเคยเห็นที่ท็อปเพราะปกติในทุกเดือนเนี่ยบีก็จะไปเดินช็อปไปเดินซื้อของเข้าบ้านนะคะ ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว แล้วจังหวะว่าเขามีโปรโมชั่นนะคะหนึ่งแพ็คเนี่ยห้าห่อนะคะในราคา ห้าสิบเก้า บาท โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ตกห่อละ ยี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาคือเขาขายเป็นแพ็คบีก็เลยเอามาเพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าทานเนอะมันเหมือนมาม่าเกาหลีแบบเอ่อตัวที่มันเป็นตัวดังๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองเอามานะคะ สรุปแล้วมันก็คืออร่อยจริงนะคะ แล้วก็เหมือนมาม่าเกาหลีตัวฮอทซัมยังคิชเช่นจริงๆนะคะ ส่วนจะเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะมันก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ แพ็คหนึ่งนะคะ มีห้าห่อนี้มีแกะไปแล้วนะ ประมาณสองห่อนะคะ แล้วก็ตัวจุดจุดที่แบบว่าดูว่าเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีน่าจะอร่อยก็คือตรงนี้ที่เขามีห่อดำๆเพื่อนๆเห็นไหมไม่เป็นแบบเอออยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นตัวฮอตซัมยังมาม่าเกาหลีอะตัวดังอะเออถ้าเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ในราคาตัวนั้นก็คือจะประมาณราคา สี่สิบห้าสิบ บาทอะไรประมาณนี้แต่อันนี้มันตก ห่อละ ยี่สิบ บาทก็จะเล็กลงหน่อยอ่าเล็กลงหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่อ แบรนด์เขาก็ยังเป็นตัวชื่อว่าซัมยังอยู่นะ ก็น่าจะมาจากเจ้าเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าห่อมันเล็กลงนะคะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้ลองดูได้นะคะ หน้าห่อเขาก็จะมีเหมือนปูอัดเนาะอยู่ข้างหน้า นะคะ แพ็คละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูอาหารกันดีกว่าค่ะ วัตถุดิบนะคะที่จะมาทำเพิ่มเติมนะคะบีก็จะมีเป็นโบโลน่าตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวไข่ออนเซนนะคะ ตัวโบโลน่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบโบโลน่าจากพืชนะคะ แถมยังมีโปรตีนทั้งหมด แปด กรัมนะคะ แล้วก็คอเลสเตอรอลเนี่ยมีอยู่ประมาณศูนย์นะคะ ซึ่งแบบว่าน่าจะดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ซึ่งออกมาใหม่ตัวนี้นะคะในเซเว่นเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ปกติเพื่อนๆเนี่ยถ้าทำมาม่าเกาหลีเนี่ยใส่อะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็ลองนะคะแนะนำนะคะเผื่อเพราะว่าทางบ้านที่บ้านเนี่ยชอบชอบทานมาม่าเกาหลีกันมากนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาทำการนะคะ ลวกเส้นก่อนนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็จะเอาโบโลน่านะคะมาหั่นนะคะ ประมาณสาม ตัวเส้นนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวซอสมาม่าเกาหลีนะคะ ก็กลิ่นกับ รสชาตินี่คือแบบ ใช่เลยนะคะนี่ นี่นะคะ คือแบบ ซอสเดียวกันเลยนะคะ รสชาติคือใช่เลย กลิ่นแบบกลิ่นเผ็ดแบบฟุ้งขึ้นมาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะคลุกกับตัว แฮมนะคะ ตัวโบโลน่านะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ออนเซนนะคะ และนี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ มาม่าเกาหลีนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าใส่ผักนิดนึงเนาะ โอ้โห คือแบบดีมาก นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ มาม่าเกาหลี คือแบบสีจริงนี่คือแบบ เผ็ดแสบซวงเหมือนกันนะ ดูดิ ดูน้ำ น่าทานมาก โอ้ย เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะคะ แล้วก็มาลองชิมรสชาติดูนะคะ เพราะว่า คลิปนี้นะคะ บีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีจะไปทานให้หมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ